ไม่มีวันวานให้กลับไปแก้ไข เพราะชีวิตเรามีแต่วันใหม่ให้ก้าวเดิน สวัสดีค่ะพี่น้องคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เจ Channel เนาะค่ะ กลับมาพบมาพ้อกันคือเก่าเนาะค่ะกับแนวทางประจำงวดวันที่1มีนา65เนาะค่ะ แอดกะจิมา อัปเดตแนวทางใหม่ๆให้พี่น้องได้ รับชมแล้วก็เก็บไว้พิจารณากันเนาะค่ะเนาะ มาเริ่มต้นที่แนวทางของแอดอุทัยเนาะค่ะประจำงวดวันที่1เดือน3 65เลขในใจเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นก็บอกว่าอย่าเอ็ดไปเด้อเห็นแล้วก็เงียบๆไว้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ659เนาะค่ะเม็ดเดียวเนาะค่ะ ไปต่อค่ะที่ใบแนวทางของแอดปัญญาเนาะค่ะเพิ่นก็ให้เด่นมาที่5เนาะค่ะเจาะ ล่าง51 54 58ลอง7เนาะค่ะ เจาะเด่นบนของเพิ่นกะ71 74และ78เนาะค่ะสำหรับแนวทางของแอดปัญญาเนาะค่ะ ไปกันต่อที่ใบแนวทางของอาจารย์ดุ่ยภรัญเนาะค่ะเพิ่นก็ว่าเฉียด2งวดแล้วนะ ไม่รู้เป็นอะไร ไปต่ออีกจักงวดคือสิบ่เป็นหยังเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สุดเจาะของเพิ่นกะ70 73 78และ18เนาะค่ะสำหรับแนวทางของแอดดุ่ยภรัญเนาะค่ะ ไปกันต่อที่ใบแนวทางของ เณรหน่อยเนาะค่ะซื้อหวยยังโยมเนาะค่ะ1เดือน3 65เจาะเด่นของเพิ่นก็906 061 06 61และ17เนาะค่ะ ไปต่อที่ใบแนวทางอาจารย์ปรีชาเนาะค่ะ1เดือน3 65รัฐบาลไทยวิ่งลูดที่5เนาะค่ะชุดเจาะเพิ่นกะ853 893 950และ735 2ตัวเด่น85 83 53 89 83 93 95 50และ73เนาะค่ะชื่นชอบก็อย่าลืมจดแคปหน้าจอเก็บ ไว้พิจารณากันเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ไปกันต่อที่ใบแนวทางของนกนำโชคเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาเพิ่นเข้าบนล่างเด้อค่ะพี่น้อง งวดนี้เจาะเลขเด่นของเพิ่นก็คือ72 82 58 25 29เนาะค่ะ3ตัวเด่น258และ972เนาะค่ะพี่น้อง ไปกันต่อที่ใบแนวทางของแอดเทปเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็เจาะเข้าเนาะค่ะ57เนาะค่ะมาเบิ่งงวดนี้ค่ะ บน 748 348 746 578 848 2ตัว 48 46 และ 78 เนาะค่ะ ล่าง 36 30 และ 39 เนาะค่ะ ไปต่อที่ใบแนวทางเลขแปรฉลากกินแบ่งเนาะค่ะ โดยแอดเทพเนาะค่ะ 748 746 395 386 48 46 36 95 และ 86 เนาะค่ะสำหรับใบแปรเนาะค่ะ ไปกันต่อที่ใบแนวทางของ @แมงปอเนาะค่ะ บน 640 740 450 137 147 และ 643 เนาะค่ะ ตัวเน้นก็ดอกจันไว้เนาะค่ะพี่น้อง บนและล่าง 2 ตัว 40 50 60 43 47 37 59 และ 69 เนาะค่ะสำหรับแนวทางของ @แมงปอเนาะค่ะ1มีนาคม 65 เนาะค่ะพี่น้อง ไปกันต่อที่ใบแนวทางนี้เนาะค่ะ ใบทางพี่นิกกี้เนาะค่ะเพิ่นว่า4งวดติดแล้วเนาะค่ะ วิ่งบนและล่าง 7 และ 8 เนาะค่ะ จับคู่บนล่าง 77 76 75 74 ลอง 87 86 85 และ 84 เนาะค่ะ ไปตามต่อค่ะสำหรับบนล่างของคนไทยบ้านเนาะค่ะ เจาะเด่นของเพิ่นงวดนี้เพิ่นก็ให้มาที่ 639 739 39 36 69 35 และ 83 เนาะค่ะพี่น้อง อย่าลืมจดไว้เด้อค่ะกะมาปิดท้ายกันที่แนวทางของ @แพน แพน พารวยเนาะค่ะ เลขตารางเพิ่นเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาก็เข้า97เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ชุด 3 ตัวรอก่อนเด้อค่ะ ก็เอาชุดตารางไปก่อนเนาะค่ะ เพิ่นก็ให้เด่นมาที่ 8 6 และ 0 เนาะค่ะ ชุดเจาะของเพิ่นก็88 80 86 และ 60 เนาะค่ะ เป็นจังไดค่ะพี่น้องคะตรงใจบ่ค่ะถ้าชอบก็อย่าลืมจดแคปหน้าจอเก็บกันไว้พิจารณากันเด้อค่ะ เพื่อตรงใจกับไผหลายๆคนเนาะค่ะ ขอบคุณแนวทางทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะค่ะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมและรับฟังเนาะค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งและกดแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดเนาะค่ะ เจอกันใหม่กับแนวทางชุดต่อไปเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ